เบนซ์ปุณยากรควงคนสำคัญไปอเมริกา คิดอำลาวงการกลับไปเป็นผอ.โรงเรียน ล่าสุดเบนซ์ปุณยาพรชีวิตดีๆหลังควงคนสำคัญไปอเมริกา นักแสดงมากความสามารถที่อยู่ในวงการบันเทิงมานาน โดยล่าสุดเบนซ์ก็ได้เดินทางไปเที่ยวพักผ่อนที่สหรัฐอเมริกา พร้อมคุณแม่และครอบครัว แถมยังได้ถ่ายภาพสวยๆมาฝากกัน ต้องบอกเลยค่ะว่า costume เที่ยวครั้งนี้ของเธอนั้นเน้นแบบสุดๆ อลังการงานสร้าง โดยเฉพาะชุดฟูฟ่องสีชมพูบอกเลยค่ะว่าฝรั่งมองกันทั้งเมืองอย่างแน่นอน มีข่าวแววมาแล้วว่าจะอำลาวงการไปเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนของตัวเองที่ต่างจังหวัด เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ทำงาน เจ็ด วันไม่มีเบรก ไม่ค่ะ ยังค่ะ ตอนนั้นที่ออกมาเรามีความรู้สึกว่า อาชีพนักแสดงนั้นเป็นอาชีพที่ไม่มั่นคงอยู่แล้ว เราก็เลยได้คุยกับคุณแม่แล้วว่าอยากจะกลับไปเป็นผอ.ที่โรงเรียนที่บ้าน ที่คุยกับแม่เอาไว้นะคะ จริงค่ะ คือตอนนั้นเราออกมาเป็นนักแสดงอิสระ เราก็กังวลเหมือนกันว่าออกมาแล้วผู้ใหญ่จะเมตตาเราไหม กลัวแบบโน้นกลัวแบบนี้ เราคิดเองว่าจะไม่มีงานคือกลัวไปเยอะมากๆ คือตอนนี้นักแสดงที่เก่งๆเกิดขึ้นมีอยู่เยอะ เราก็เลยคิดว่าเราควรมีแผนสำรองเอาไว้ เราก็เลยคิดเอาไว้ว่าถ้าเราไม่ได้ตรงนี้เราจะทำอะไรต่อไป ก็เลยคิดว่าอยากจะกลับไปเป็นผู้อำนวยการที่บ้านเรา ไปช่วยคุณแม่เราก็เลยดูไว้หนึ่งปี ถ้าไม่มีงานแสดงเข้ามาเราก็จะกลับไป สรุปหนึ่งปีนั้นมีติดต่อเข้ามาไหม เจ็ดวันไม่มีหยุดเลยแหละค่ะ เยอะมากๆ สรุปหนึ่งปีที่ผ่านมาเล่นประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง เรื่อง เรารับงานแสดงเยอะเกิน กลับบ้านไปมีบ้างบางวันที่อาเจียนเลย เหมือนกับประมาณว่าข้างในของเรานะมันรับไม่ไหว โดยบทบาทที่ว่าเรารับแล้วมันเครียดด้วยกดดันด้วย เพราะว่าปีที่แล้วบทละครดราม่าก็เยอะ เป็นบทที่ต้องร้องไห้ก็เยอะ เหวี่ยงก็เยอะ แล้วอารมณ์มันหลากหลาย โดยความงกของเราเราก็รับหมดไปรายการโน่นรายการนี้ ใครติดต่ออะไรมาก็รับหมดเลย จนไม่มีเวลา ขนาดทานข้าวยังต้องทานในรถ ทำงานเยอะขนาดนี้แล้วทำทุกอย่าง แต่มีสิ่งหนึ่งที่เบนซ์กลัวมากที่สุดในชีวิต ก็คือกลัวจะไม่ได้แต่งงานก่อนอายุ สามสิบหก ค่ะ คือแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามีคนทักว่าถ้าเราอายุ สามสิบหก แล้วไม่มีโอกาสแต่งงานแล้วนะ ด้วยความที่ว่าช่วงอายุของเราช่วงหนึ่ง คือจริงๆแล้วตัวเบนซ์เองการที่เราได้อยู่กับเพื่อนไปเที่ยวกับเพื่อน ได้ทำงานมันมีความสุขแล้ว เราไม่ต้องแต่งงานก็ได้ แต่พอเราโตขึ้นเพื่อนๆรอบตัวของเราก็แต่งงานกันไปหมด แล้วเราก็อยากจะแต่งบ้าง พอยิ่งดูหมอทักเข้าถ้าไม่แต่ง สามสิบหก เราจะไปไกลมากแค่นั้น ซึ่งเบนก็ถือว่าเป็นอีกนักแสดงที่ผลงานออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันอย่างเสมอเลยแหละค่ะ